เอาพี่น้องครับผม ยกอีกแล้ว ยกอีกแล้ว โอ้ย บาดนี้เบิ่งเอา สวด โอ้ย ต้อนครับผม เดี๋ยวยก เดี๋ยวยกครับผม เอาลงไปคราวเดียวครับผมพี่น้อง ถ้าเบิ่งได้เอาลงไปนี่คราวเดียวก็ยกขึ้นครับผม บ่ถึงนาทีครับ ผมบอกได้เลย บ่ถึงนาทีครับ เดี๋ยวก็ยกขึ้นครับ รอแป๊บหนึ่งครับผม บ่ถึงนาทีครับ ยกพุ้น ทั้งพุ้นก็ยกครับผม วางใดทั้งพุ้น อากลากครับผม พุ้น ขาวๆ พุ้น เต็มสะดุ้งเลยครับ อากลากหัวเสียบครับผม ทั้งพุ้นหัวเสียบเต็มสะดุ้ง อากลากครับผม อากลากพุ้นกำลังสั่นเอาครับ กำลังสั่นเอาครับผม แสดงว่าสะดุ้งถี่ เอา ทางนี้ยกครับผม บอกแล้วบ่ถึงนาทีครับผม บ่ถึงนาทีครับผม เอาเบิ่ง บ่ถึงนาทีสิเป็นจังใดครับผม โดดแล้วครับ โดดแล้วครับผม โอ้ย อัวยัวคือเก่าครับผม อู้ อ่อนซ้อน